สวัสดีค่ะ สิมารีวิวแกงจืดผักกาดขาว เอาลงแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้เตรียมเครื่องนำ เฮ็ดผู้เดียวก็เลย ช้าไปหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะมีผักกาดขาว หมูปลาช่อ หมูเด้ง ใส่หมูเด้ง แล้วก็ มีลูกชิ้น แกงจืดผักกาดขาวหมูเด้ง ลูกชิ้นหมู แซ่บละ
ซึ่งหนูเนาะ โอ้คุณฟ้า คุณ
ปลาหนึ่งไหม อันนี้หมูเด้งไหมคะนี่ อันนี้ลูกชิ้นหมู เริ่มหยิบไปไหน
ไปอ่ะ
พริกไทยไป แกงจืดนี่ใส่พริกไทยนี่สิแซ่บเลยค่ะหอม เติมด้วยพริกไทย ใส่พริกไทยนี่มันหอมพริกไทย ต้มจืด เมื่อกี้หม้อเดือดแห้งค่ะเลยรีวิวให้บ่ทันให้เบิ่งบ่ทันตอนขั้นตอนแรกค่ะเพราะว่า เฮ็ดคนเดียวมันก็เลย จับบ่ทันเฮ็ดบ่ทันก็นี่ล่ะให้เบิ่งตอนนี้ล่ะค่ะ รีวิวให้เบิ่งซื่อๆแซ่บๆนำกันเด้อ สุผู้สุคน ใส่พริกไทยเข้าไปแล้วก็สิหอมค่ะ แซ่บแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ เอ้ย ขอบพระคุณเด้อค่ะ ที่ติดตาม แกงจืดแซ่บๆ แกงจืดผักกาดขาวหมูเด้ง ลูกชิ้นหมู ใส่วุ้นเส้นนิดนึง เป็นอาหาร เป็นต้มจืด ผักกาดขาว สุดยอดอีกเมนูหนึ่ง จบส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณเด้อค่ะ ผู้ที่มาติดตาม ชมคลิปของเฮา กะชีวิตบ้านๆก็สิส่ำนี้แหละค่ะ บ่มีอิหยังหลายดอก แค่เฮ็ดกินไปมื้อๆหนึ่งนี่แหละ ก็รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น กินอาหารแต่ละมื้อแต่ละวันก็สิมีเมนูขึ้นมาเรื่อยๆ มาแชร์มาวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง ทั่วโลกทั่วทุกทวีปนำกันเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่ เล่น เอ้ย เฮ็ดช่อง YouTube ก็สิมาเบิ่งมาติดตามกันรับชมกันแชร์ประสบการณ์กัน พูดคุยกัน ขอบพระคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ บ่ฮู้ว่าสิขอบคุณส่ำใด เอ้ย จั่งใดแหน่สำหรับผู้ที่ติดตาม ผู้ที่กด ซับสไครบ์ ให้ ก็ได้แต่ขอบคุณนี่ล่ะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ